คุณปูน เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าควรจะเปลี่ยนยางหรือยัง วันนี้จะพาไปดูวิธีการดูยางบิ๊กไบค์ของทุกท่านนะครับว่า เราควรจะเปลี่ยนยางได้แล้วหรือยังนะครับ วิธีการดูนะครับก่อนจะเปลี่ยนยาง สังเกตอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเราก็ดู1คือสะพานยางนะครับสะพานยางคืออะไรนะครับเราสังเกตในร่องยางนะครับเราเลื่อนดูในรอบๆของวงยางก็ได้ นะครับในร่องยางนะครับ จะมี สิ่งหนึ่งที่เรียกว่าสะพานยางนะครับก็คือในส่วนของร่องยางมันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนนูนขึ้นมานะครับเป็นส่วนนูนขึ้นมาตัวนี้เขาเรียกว่าสะพานยางทำหน้าที่ยังไงนะครับส่วนนูนตัวนี้เมื่อยางนะครับใช้งานไปเรื่อยๆมันจะหมดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วระหว่างยางสองฝั่งของร่องยางครับมันเรียบเนียนเสมอเป็นเนื้อเดียวกัน คือมันมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันเลยแสดงว่าตอนนั้นคือยางของท่าน ถึงจุดที่ควรจะเปลี่ยนแล้ว นะครับหรือว่ามันแตะสะพานยางละสะพานยางมันเชื่อมกันละ มันถึงจุดที่ควรจะเปลี่ยนแล้ว นะครับเรามาดูตัวอย่างตัวนี้คือยางที่ มีสะพานยางนะครับเราจะเห็นว่าด้านข้างร่องด้านข้างก็จะมีตัวสะพานยางนะครับแล้วก็ร่องที่เป็น ร่องตรงกลางตรงนี้ก็จะมีในส่วนของสะพานยางเหมือนกันนะครับ ตัวรถที่ยางหมดสภาพนะครับ ตัวนี้เลย นะครับนี่อันนี้คือยางหมดสภาพนะครับก็คือดอกยางหมดแล้วนะครับ ร่องสะพานยางเราก็คงจะไม่เห็นแล้วเนาะ <laughs> มันหายไปแล้วนะครับหนึ่งก็คือการดูที่สะพานยาง สองดูอะไรนะครับดูในส่วนของร่องยางนะครับว่ามีรอยแตก มี รอย เหมือนมันแตกลายงา นะครับไหมถ้ามันเกิดมีรอยแตกขึ้นมาแสดงว่าตัวยางตัวนั้นเริ่มเสื่อมสภาพ นะครับอาจจะทำให้มัน แข็งขึ้น นะครับการขับขี่ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ง่ายขึ้น นะครับอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือยอดฮิตเลยนะครับ ตัวนี้คือมีเส้นขึ้นตรงกลางยาง นะครับมีเส้นมีรอยขึ้นเหมือนเป็นเส้นผ้าใบขึ้นตรงกลางยาง ตัวนี้ก็ควรจะเปลี่ยนนะครับตัวนี้คือสาเหตุคือขี่ทางตรงเยอะๆแล้ว ขี่ทางตรงบ่อยๆขี่ทางตรงเยอะๆนะครับยางตรงกลางสึกเสื่อมสภาพก็ทำให้ตรงกลางหมดนะครับหรือยางที่จอดทิ้งไว้นานๆเกิดการแตกลายงานะครับเกิดการแตกลายงาขึ้นนะครับมันเป็นรอยแตกแล้วแตกร้าวนะครับทั้งตรงเนื้อยางแล้วก็ในร่องยางนะครับถ้าเกิดรอยแตกแบบนี้ควรจะเปลี่ยนนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวิธีการดูตัวยางว่าถึงเวลาที่ควรจะเปลี่ยนหรือยัง นะครับผมฝากไว้ด้วยครับ